สวัสดีค่ะพวกเรา
คาราเต้
ทำไมเสียงมันเป็นอย่างนั้นล่ะเราสองคนนะคะกลับมาสู่ช่วง Mom and Son Funny ก็เราสองคนจะหาอะไรมาเล่นกันนะคะซึ่งวันนี้แม่แม่คิดอะไรมาให้น้องเดลเล่นแหละอันดับแรกนะจะมาเปิดคลิปให้เดลดูเป็นคลิปตลกแต่เดลต้องห้ามขำถ้าเดลขำจะโดนแม่แม่จุ๊บด้วยลิปสติกที่แม่แม่ทา
ไม่เอา
เดี๋ยวก็กลั้นขำได้ปะล่ะแต่ว่าถ้าสมมติแม่แม่ขำเนี่ยแม่แม่จะให้เดี๋ยวทาลิปสติกเพิ่มให้ใครจะกลั้นขำเก่งกว่ากันนะคะทุกคนจริงๆมันเป็น challenge Try not to laugh challenge เราก็เคยเล่นไปแล้วแล้วที่ผ่านมาที่เล่นน่ะเป็นเราเล่นไงเดี๋ยวนะฉะนั้นเดี๋ยวมานั่งตรงกลางเลยเดี๋ยวเราจะมาดูคลิปกันนะเฮ้ยก่อนดูคลิปทาปากก่อนนะ เตรียมรอจุ๊บแล้วนะคะมาเรามาเริ่มที่คลิปแรกกันเลยนะคะทุกคนขำหัวเราะเห็นฟันโดนจุ๊บนะ
ไม่ แจก
วันอาทิตย์
วางเจ็ด
สีแดง
สีแดงสีเหลือง
สามวันอังคาร
สีเหลือง
แม่หัวเราะ
หนูไม่ได้หัวเราะหนูไม่ได้หัวเราะ
ทำหน้าอึมๆใส่ให้คนดูดูก่อนไม่ขำเดี๋ยวขี้โกงอย่าใช้ผ้าห่มห่มหน้าเลย
อ้าวแม่หัวเราะ
เดี๋ยวทาปากให้แม่เพิ่มทามาเลย เดี๋ยว แล้วทำไมเราไม่ทาปาก หยุดห้ามขำ
ไม่หัวเราะ
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่รู้แข่งแกร่งกว่าที่เราคิด
สามารถพุ่งสูงกว่านี้ได้หรือไม่ ราคาหอมแดงไตรมาสทิพย์คิดว่าทิพย์ไม่รู้จักนะ
หนูยังไม่ได้หัวเราะ
ใครเห็นฟันโดนแล้วนะคะแม่แม่ยังยอมโดนเลยเดี๋ยวห้ามขี้โกงนะคะโอเคไหม
ไม่รู้
เดี๋ยวไม่ขำเลยอ่ะมาเอาใหม่แม่ไม่ยอมหรอก
เล่นมอเตอร์ไซค์
เดวจิตแข็งมากมากอ่ะ เอ้ยทำไมอ่ะ
แค่ลมออกมา
ลมก็ลมลมก็ได้ จะไม่ขำไม่ยอมโดนจูบเลย
ไม่
เฮ้ยเราต้องขำบ้างดิเราตลก
หนูไม่ทำหรอกหนูไม่ทำหรอก
ไม่ขำนี่คือหน้าเก่ง ไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวไม่ยอมขำไปเลยอะไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะ เดี๋ยวไม่ยอมขำอะคนดูคลิปขำกันบ้างปะแม่หลุดหาไปหลายดอกแล้วอะรอบนี้ยอมไปก่อนขอจุบทีนึงได้ปะล่ะ
ไม่
เดี๋ยวไม่ยอมขำไปอะ ถ้าใครมีลิงก์คลิปตลกตลกไม่ว่าจะใน TikTok หรือในอะไรนะคะลองส่งมาให้เรานะครั้งหน้าต้องทำให้เดวขำไม่ได้เลยนะคนดูขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
นี่เราหัวเราะเป็นหรือเปล่าไหนเราฮายังไงโอ้โห แล้วเมื่อกี้ไม่ขำบ้างเลยนะ